ตรงนี้เป็นป้าย ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเล ก็อยู่หลังสนามบิน เดี๋ยวเราจะพาไป เดินหาดหลังสนามบินยามเช้าๆ ดูว่าคลื่นจะแรงแค่ไหน เราจะเดินมาทางหลังป้าย นี่จะเป็นลานออกกำลังกาย ของชาวบ้านที่นี่ นี่จะเป็นทางเดินไปทางด้านหลังสนามบิน นี่จะเป็นเขต ของทางราชการ ซึ่งจะมีทางเดินไปด้านนี้ ทอดยาวไปหลังสนามบิน จากจุดนี้จะเห็นว่า คลื่นน้ำทะเลจะเริ่มเข้ามาละ จะสูงกว่า หน้าหาดในยาง เราจะเดินไปหลังสนามบินแค่นิดเดียว จากมุมนี้ไปตรงนี้ ตรงนี้นิดเดียวถึงละ เห็นชาวบ้านมาน่าจะตกปลาหมึก เดี๋ยวไปถามเขาดูนิดหน่อย นี่ตกปลาหมึกหรืออะไรครับ ปลาหมึกนะครับ แถวนี้คลื่นจะแรงเนาะพี่เนาะ
ขยะก็สกปรกด้วย
ครับ ไม้มาจากทะเลเหรอครับ
ใช่ครับ
เยอะเลยเนาะ
มาจากกับพายุครับ
อ๋อ จะเห็นว่าท่อนไม้มากับพายุเยอะเลย นี่เดินไปหลังสนามบินนิดเดียวนะครับ
ใช่ครับใช่เดินได้ครับเดินไปได้
เดินไปนิดเดียว แล้วก็จะไปทะลุตรง หาดไม้ขาวเนาะ
เนี่ยครับข้ามคลองไปก็เป็นหาดไม้ขาวแล้วครับเนี่ยคลองอยู่นั่นเอง
ตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดินไปเที่ยวหน่อยครับ
ได้เลย
ครับ จาก จากหาด หน้าหาดในยาง เดินเลียบขอบทะเล จะไปถึงหาดไม้ขาว โดยที่เราไม่ต้องนั่งรถ รถพ่วงที่เขาบริการอยู่ยี่สิบบาท แล้วก็เราต้อง ถ้าจะไปนั่งจุดนั้น ต้องขับรถออก ถนนสายหลัก เลยสนามบินขึ้นไปแล้วก็จะไป เลี้ยวซ้ายเข้าตรงหาด ไม้ขาวแล้วก็นั่งรถ สามล้อพ่วงข้างมาอีกสองกิโล แต่ถ้าเราเดินตรง หาด ในยาง เดินเลาะขึ้นไปประมาณ สี่ห้าร้อยเมตร ก็จะถึงที่เขาไปดูเครื่องบินขึ้นลงกันตอนเย็น นี่คือไข่ปลาวาฬครับไข่ปลาวาฬทะเล เราจะเห็นเป็นกาบแบบนี้ มันจะแข็งๆ มาจากทะเล เดี๋ยวจะ ลองเก็บไปสักหน่อยเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน รองเท้านักท่องเที่ยว ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง เดี๋ยวต้องหาอีกข้าง จะเห็นว่าขยะทะเล มาจาก เรือหาปลา หลุด ก็ตัดออกอาจจะติด ใต้น้ำหรืออะไร ก็จะไหลมาอยู่ที่หาดทั้งหมด ขอนไม้พวกนี้จะมามากับพายุ ที่อยู่กลางทะเล จะมาเกยฝั่งที่นี่ จะเห็นว่า ดู ธรรมชาตินะแต่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เนี่ยขยะทะเลทั้งนั้น ช่วงนี้นักท่องเที่ยว ไม่ค่อยมีก็เลย ไม่ค่อยได้ทำความสะอาด เท่าไหร่ เดินไปอีกนิดเดียวจะถึงหลังสนามบิน เราจะสังเกตเห็นว่าคลื่น จะลูกใหญ่ขึ้นละ เริ่มแรง ตรงนี้ น้ำทะเลจะอยู่ ด้านล่างจะเห็นว่าทรายจะยวบยวบยวบเวลาเราเดิน จะสังเกตว่าคลื่นทะเลจะลูกใหญ่ แล้วก็ขอบทะเลตรงนี้ จะเล่นไม่ได้ เพราะว่า จะเห็นเป็นร่องน้ำลงไปนิดเดียวจะลึก มิดเลยจะเห็นตั้งจากจุดนี้ จากจุดนี้จะเห็นร่องอยู่นี่ นี่ครับ จะเห็นขอนไม้มากับ น้ำทะเล ทรงจะกลมหมดเลย คลื่นลมก็แรง ขอนไม้จะเยอะมาก สุดแนวทะเล สุดแนวชายหาด เจอละรองเท้า นี่เดี๋ยวนี้อีกข้างหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะ ใช่ข้างเดียวกันหรือเปล่า ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปข้างหนึ่ง นี่เดี๋ยวนี้ข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งก็จะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะใช้ได้ไหม พอดีเลยครับอีโต้ สุดสวย ตรงนี้ข้างหนึ่ง นะครับขอนไม้ สุดแนว ยุ้ย นี่ครับ เห็นขอนไม้คลื่นน้ำทะเล แรงๆมาตรงจุดนี้ ลงเล่นไม่ได้นะครับตรงนี้อันตรายมาก คลื่นจะแรงไปสุดแนว ตรงนี้จะเป็นคลอง ตอนกลางคืนน้ำทะเล จะขึ้นมาถึงตรงนี้ นะครับจะเป็น เนินทรายสูง ถ้าเหยียบลงไปก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ อย่างนี้อย่างนี้ครับนี่ นี่ ความลึกจุดนี้ประมาณ สอง สองเมตร ล่วงลงไปก็ไม่เป็นไรครับล่วงลงไปก็ไม่เป็นไร ก็ไปถึงแค่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น กองหินที่ทางหน่วยงานราชการเขาทำไว้เพื่อกรอง สิ่งสกปรกที่จะไหลลงไปทะเลครับ เราจะเดินข้ามตรงนี้ จะรอจังหวะที่น้ำทะเล ไม่มีคลื่น ขึ้นมาตรงนี้เราก็จะเดินข้าม ไป ถึงตรงนู้นฝั่งนู้น ตอนนี้คลื่นไม่มีครับ เราสามารถเดินข้ามได้แต่ถ้าคลื่นมาแรงเราก็ต้องวิ่ง เห็นว่าคลื่นมันจะขึ้นมาแล้วลูกเบลอ เราก็ถอยมาก่อนเนี่ยครับมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้าลูกนี้ผ่านไปเราก็รีบข้าม เดี๋ยวมันจะมาอีก เนี่ยเราก็รีบข้าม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  ข้าม อย่างนี้แหละครับนี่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  เนี่ยครับมาแล้ว นี่จะเป็น ปะการัง ที่แตกหัก จากในทะเลครับ แต่เราก็ หยิบมาดู เฉยๆแล้วก็ เอาวางไว้ที่ทะเลเหมือนเดิม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปหลังสนามบินนะครับ จากคลื่นทะเลจุดนี้ จะเห็นว่าตอนกลางคืน น้ำทะเล จะขึ้นมาถึง ข้างบนครับ หลังสนามบินตรงนี้ มีระยะประมาณยี่สิบเมตร จากขอบตรงนี้ ลงมาถึงถึงน้ำทะเล ตรงนี้ครับประมาณยี่สิบเมตร ไม้ท่อนนี้ ไม้ท่อนนี้เพิ่งมาถึง ยังขึ้นยังไม่ถึงฝั่งได้แค่ตรงนี้ จะเห็นว่าน้ำทะเล ซัดท่อนไม้ขึ้นมา กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ตรงนี้ เอ่อพอถึงวันพรุ่งนี้ไม้ท่อนนี้ ไม้ท่อนนี้ ก็จะกลิ้ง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 มา คงมาอยู่ตรงแถวแถวนี้ เนี่ยครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงด้านหลังสนามบินแล้วครับเห็นเห็นคลื่นใหญ่มากครับ อย่างนี้แหละครับคลื่น เล่นไม่ได้ครับจุดนี้อันตรายมาก คลื่นสูงประมาณสองเมตร สองเมตรกว่าๆเนี่ยครับ ตลอดแนว ก็คือสนามบินอยู่ตรงนี้ครับนี่เราจะเห็น เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกนิดหนึ่ง จะไปถึงจุดที่เครื่องบินพ่นไอเจ็ตออกมา จะมีจุดอันตรายอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่เขาจะห้าม ระวังไอเจ็ตจะพ่น ตกน้ำทะเล ครับ เรือที่เห็นเป็นสีส้มๆนี้ เขาเอาไว้ช่วยเหลือ ผู้โดยสารที่ เครื่องอาจจะถลายลื่นลงทะเล ตรงนี้ครับสนามบิน จากจุดนี้ ลงไปถึงขอบทะเลที่น้ำลึกๆประมาณยี่สิบเมตร จะมีความชันอยู่ ก็พอสมควร ถ้าลงเล่นน้ำเดินประมาณสัก เมตรสองเมตรก็ อาจจะ จมน้ำได้ครับ จะมีเศษเปลือกหอยเศษ ขยะทะเล เต็มไปหมด เราเดินอีกนิดเดียว เราก็จะถึง ตรงที่ เครื่องบิน ขึ้นครับเครื่องบินจะมาจาก ฝั่งนี้เครื่องบินโดยสาร จะลงจากฝั่งนี้ มาตรงนี้ แถวนี้ปูทะเลจะเยอะครับ ปูนิ่ม เข้ากล้องไปใกล้เดี๋ยวเขาจะวิ่ง เนี่ยครับตัวนี้ครับตัวนี้ฮะตัวนี้ เขายังไม่ตายนะเดี๋ยวเขาจะวิ่ง เห็นไหมฮะเขาจะวิ่ง เขาจะวิ่งไวครับตัวนี้เราตามไม่ทัน เนี่ยครับ เขาจะวิ่งไวมาก เนี่ยครับ ก็ตรงนี้ จะเป็นรูปูทะเลตัวตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ก็จะวิ่งมาจากตรงนี้ มาลงรูนี้ เยอะครับสุดชายหาด รูปูทะเล เนี่ยครับเขาอยู่ในนี้ณจุดหลังสนามบินจะเห็นว่าคลื่นจะสูงมากครับ เนี่ยครับตลอดชายหาดคลื่นจะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับคลื่นจะม้วนมาแบบนี้ครับ เรามาถึงหลังสนามบินที่ หาดไม้ขาวแล้วนะครับ จะแพนกล้องมาทาง ตรงนี้นะครับน้ำทะเลจะขึ้นมาถึงขอบตรงนี้ ตรงนี้ครับขอบตรงนี้ จะเห็นว่ามีความชันจากจุดนี้ไปถึงนู้น ขอบทะเล ลึกครับพอสมควร จากจุดนี้ เห็นหลังสนามบินแล้วครับตรงนี้ เครื่องจอดตรงนี้ แอร์เอเชีย เครื่องบินจะพ่นเจ็ตตรงนี้เพื่อขึ้นรันเวย์ตรงนี้ จะมีความ แรงถึงขั้น เราจะ ปลิวจากตรง ที่จุดยืน ตรงนี้ กระเด็นลงไปตรงนี้ ถ้ายืนดีๆก็จะไม่ค่อยเป็นไรแต่ถ้ายืนไม่หลักไม่ดีล้มนะครับล้มแล้วจะกลิ้ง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 ไปเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวครับ เขาจะมีป้ายห้ามอยู่ เดี๋ยวจะพาดูไปดูป้ายห้ามกันครับ ตอนกลางคืนน้ำทะเลจะขึ้น ขึ้นจากตรงนี้ คลื่นจะมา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 ถึงตรงนี้ตรงเนินนี้แล้วก็จะไหลลงไปตรงนี้ ตอนเช้าน้ำทะเลจะลงไปทั้งหมด จะเห็นได้ว่าขยะทะเล จะอยู่บนเนินนี้ทั้งหมด ขยะทะเล จะอยู่บนเนินนี้ จะเป็นพวกขวดพวก เศษไม้เศษไฟแช็กเศษ ฝาขวดน้ำอะไรต่ออะไร เยอะเยอะ พระอาทิตย์ขึ้นจุดนี้ครับ แอร์เอเชียจอดตรงนี้ ก้อนหิน ก้อนหินจากใต้ทะเลไม่รู้มายังไงครับมีความหนัก สีขาวใส จากคลื่นซัด ซัดจากตรงนี้ มาจากในทะเล จากตรงนี้ครับคลื่น แรงขนาดไหนสามารถพาก้อนหินก้อนนี้ ก้อนนี้ครับ ขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับใหญ่ขนาดไหนนี่ครับ ตรงนี้ครับจะเป็นป้ายเตือนนักท่องเที่ยว ให้ระวัง เวลาเครื่องบินจะขึ้น จะเป็นอันตรายครับ จากจุดนี้ ลงมาข้างล่างนี้ จะเป็นร่องน้ำ ที่คลื่นทะเลจะซัดข้าม เนินตรงนี้มา มาอยู่ในร่องน้ำนี้ ร่องน้ำนี้นะครับนี่ แล้วตอนเช้าก็จะไหล ไปช่องนี้ ไปออกตรงนี้สู่ทะเลเหมือนเดิมตอนน้ำลงครับ จากจุดนี้จะเดินขึ้น เนินตรงที่น้ำทะเลซัดข้ามมาตรงนี้ จะเห็นว่าขอนไม้จะมาอยู่ตรงนี้ น้ำทะเลซัดข้ามมาครับ นะครับจะเห็นขอบขยะ ท่อนไม้ ที่มากับทะเล นี่ครับเต็มไปหมด ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดไม้ขาว เมื่อกี้เราเดินมาจาก ตรงนี้ครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนี้ จะเป็นอีกอีกหาดหนึ่งชื่อว่าหาดในยาง จากจุด นี้เดินมามาถึงตรงนี้ ใช้เวลาก็นิดหน่อยประมาณ ห้าร้อยเมตรได้จาก หาดในยางมาถึงหาดไม้ขาวตรงนี้ จะมีเห็นว่า นักเรือแคนู จะเอาเรือแคนูไปเล่นข้างนอก จะเห็น แต่เล่นข้างนอกเป็นไรครับแต่ข้างในนี่จะเป็นคลื่นเขาจะตกปลาจะเห็นอยู่ เขาจะไปตกปลาข้างใน ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จากจุดนี้ เดินไปอีกสองร้อยเมตร ก็จะเจอ ป้ายหาดไม้ขาวอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป ให้ถึงป้าย อากาศดีครับตรงนี้ ลมทะเลจะมีตลอดเวลา จะเห็นว่าท่อนไม้ใหญ่มากครับ ลอยมากับทะเล ไม้อะไรไม่รู้ นี่นี่ครับ คลื่นน้ำทะเลครับตรงนี้จะเป็น ลำเหมือง ที่ไหลมาจากในเมือง นะครับ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งตรงนี้น้ำทะเลจะแต่งเองทั้งหมด ตรงนี้จะเป็นขอบทราย นะครับ เอามือกวักนี่จะล่วงมา อย่างเงี้ยครับ ลึกอยู่ครับ น้ำตรงนี้จะไหลลงทะเล ถ้าหน้าแล้งเดือนหน้าครับเดือนกันยาตุลาเดือนตุลา น้ำทะเลตรงนี้จะเรียบหมด นักท่องเที่ยวจะเยอะตุลาพฤศจิกา ธันวานะ ขอนไม้พวกนี้ชาวบ้านก็บอกว่า น้ำทะเลจะดึงกลับไปหมด จบคลิปก่อนครับ เรามาถึงหาด ไม้ขาวแล้ว ตอนนี้เราจะเดินกลับไป ที่หาดในยางเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ